HumanSoft Podcast EP 6 Introvert และ Extrovert คืออะไร เหมาะกับสายงานแบบไหน สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับพลอย HumanSoft นะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่จะมาแชร์ก็คือเรื่องของ Introvert และ Extrovert ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว วันนี้พลอยจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ บุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย รวมไปถึงทัศนคติของคนเรามีความแตกต่างกันอยู่มาก มีทั้งผู้ที่เปิดเผยและผู้ที่ชอบเก็บตัว ลักษณะเหล่านี้ผู้คนนิยมเรียกว่า Introvert และ Extrovert เริ่มทำความรู้จักกับลักษณะนิสัยของทั้งสองอย่างกันก่อนค่ะ Introvert เขาจะมีลักษณะนิสัยที่เรียกได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับ Extrovert เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าชาว Introvert เนี่ยจะมีลักษณะนิสัยค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นหรือบอกความรู้สึกกับผู้อื่น ไม่ชอบการเข้าสังคมที่มีคนเยอะหรือมีคนแปลกหน้า ชาว Introvert เนี่ยมักจะชอบทำกิจกรรมต่างๆเพียงลำพังนะคะ เช่น การอ่านหนังสือ ทำงานศิลปะ เหมือนเป็นการเติมพลังงานให้กับพวกเขาอ่ะ หรือมักพบปะกลุ่มเพื่อนสนิทกลุ่มเล็กๆที่ตัวเองรู้สึกสบายใจค่ะ ส่วน Extrovert ก็คือผู้ที่ชื่นชอบการพบปะผู้คน กล้าแสดงออก ชาว Extrovert เนี่ยสามารถเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย เพราะชอบการสนทนากับผู้อื่น และมีลักษณะนิสัยที่ร่าเริง ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาว Extrovert เนี่ยมีเพื่อนเยอะ เรียกง่ายๆว่าเป็นสายปาร์ตี้เลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับผู้คนกลุ่มนี้จะได้รับพลังงานจากการพบปะผู้คน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีและชอบการสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนหมู่มากนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังเป็นนักเจรจาสามารถต่อรองหรือไกล่เกลี่ยเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีเลย และมักจะรู้สึกดีเป็นพิเศษหากเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง ต่อมาเป็นเรื่องของลักษณะนิสัยค่ะ ลักษณะนิสัยของ introvert เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบเก็บตัว มักจะคิดก่อนพูดเสมอ ชอบทำกิจกรรมต่างๆเพียงลำพัง ขี้อาย ไม่ชอบการเข้าสังคม ได้รับพลังงานจากการอยู่กับตัวเอง มักจะประหม่าหรือกังวลเมื่ออยู่กับคนที่ไม่รู้จัก ค่อนข้างระวังตัว มีความคิดเป็นลำดับขั้น และมาถึงลักษณะนิสัยของชาว extrovert ค่ะ เป็นคนที่ขึ้นชื่อได้ว่าชอบการสังสรรค์เป็นชีวิตจิตใจชอบการสนทนาพูดคุย ชอบพบปะผู้คนใหม่ๆ มีลักษณะนิสัยที่ร่าเริงสนุกสนาน มีความกระตือรือร้น มักรู้สึกโดดเดี่ยวและเบื่อหน่ายเมื่ออยู่ลำพัง ได้รับพลังงานจากการสังสรรค์พบปะพูดคุยกับผู้คน เฮฮาปาร์ตี้ มีความกระตือรือร้น และมีความมั่นใจค่ะ ทีนี้เมื่อทราบลักษณะนิสัยกันไปแล้ว ต่อมาก็มาดูกันว่าอาชีพไหนที่จะเหมาะกับลักษณะนิสัยทั้งสองค่ะ เริ่มที่อาชีพที่เหมาะกับ introvert ชาว introvert เนี่ยเป็นผู้ที่ชอบทำงานเพียงคนเดียว สามารถใช้ความคิดได้ดีเมื่อทำงานลำพัง หรือทำงานในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ อาชีพที่เหมาะสมกับ introvert ก็เลยเป็นอาชีพที่ใช้ความคิดเป็นหลัก และไม่ต้องประสานงานหรือพบปะกับผู้คนมาก เพราะฉะนั้นอาชีพที่เหมาะสมกับชาว introvert ก็คือ อย่างแรกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณค่ะ เช่น นักบัญชี โปรแกรมเมอร์ ซึ่งเป็นงานที่ต้องอาศัยความคิดและความรอบคอบสูง อันต่อไปเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมีอิสระทางความคิด เช่น นักออกแบบ นักวาด สถาปนิก และสุดท้ายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานเชิงวิชาการ เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยทักษะในเรื่องของการถ่ายทอดและการสื่อสารที่ดี เช่น นักเขียน ล่ามแปลภาษา นักพิสูจน์อักษรค่ะ ต่อมาเป็นอาชีพที่เหมาะกับชาว extrovert ชาว extrovert เป็นนักเจรจา มีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับผู้คนได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยนะคะ อาชีพที่เหมาะสมกับชาว extrovert ก็จะมีดังนี้ค่ะ อาชีพแรกเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายค่ะ เพราะงานขายเนี่ยจำเป็นต้องใช้บุคคลที่พูดเก่ง หรือมีทักษะในการพูดโน้มน้าวใจ และต้องพบปะกับผู้คนอยู่เสมอ เช่น เซลล์ พ่อค้าแม่ค้า อาชีพต่อไปคืออาชีพที่ต้องประสานงาน เป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะในการสื่อสารที่ดี เช่น พนักงานต้อนรับ customer service พยาบาล ต่อไปเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแสดง อาชีพนี้ต้องมีความมั่นใจสูง ใช้ทักษะทางด้านการสื่อสารและความจำ เช่น นักแสดง พิธีกร นักข่าว และอาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่ต้องพูดคุยและให้ความรู้กับผู้คน ดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ดี เช่น ครู อาจารย์ หรือติวเตอร์ จบไปแล้วกับลักษณะนิสัย introvert และ extrovert ค่ะ หากต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านได้จากลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วลักษณะนิสัยของคุณเป็นแบบไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาบอกกันไว้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ